ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางสล็อตอีกเช่นเคยคุณผู้ชม วันนี้เรามาในเกมเพอร์ซีอุสกันอีกหนึ่งรอบกับค่าย PG ของเรากันอีกเช่นเคยครับผมกับทุนหนึ่งร้อยบาทขออนุญาต bet ไปที่สักห้าบาทก่อนเลยนะครับผมคุณผู้ชมนะที่สิบหมุนคุณภาพของเราเหมือนเดิมไปทีละสิบหมุนนะคุณผู้ชมนะ ย้ำว่าไปทีละสิบหมุนนะครับผมลั่นมาสวยๆเปิดมางามๆไหลยาวๆลูกไหลยาวๆขอหน่อยเอาหน่อยไหลอีกสวยๆคูณสิบเก้าไปแล้วแล้วคูณยี่สิบสองมา ลั่นไปที่ ร้อยแปดบาทกับ bet ห้าบาทคุณผู้ชมถือว่าเปิดได้ดีลูกรัก scatter ห้าตัวสิบสองหมุนคุณภาพมาแบบรวดเร็วคุณผู้ชม เข้าในไปดิเข้าในไปดิคุณผู้ชม เขาไปรู้ข้างในว่าเขาจะสุดหรือเปล่าหรือยังไงหรือจะยังไงเพื่อนเอาหน่อยปึ๊บสวยๆแล้วต่อไหมต่อหรือเปล่างามงามงามแล้วยังไงโอ้โห ก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องแนวทางสล็อตของเราด้วยคุณผู้ชม หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมคอมเมนต์ขอคลิปกันเข้ามาได้ เอาแล้วแปดหมุนแล้วเอาหน่อยเพื่อน คูณสิบไปแล้วต่อไหมต่อที่ J สวยๆขอ A มาแถวแรกว่ะ A มางามๆคุณผู้ชมแล้ว K แถวแรกต่องามๆมี Y สวยๆไปหนึ่งดอกแล้วแต่ไงปึ๊บ คูณสิบ เอาหน่อยลูกเอาหน่อยสวยๆให้ตรงคำมางามๆแล้วต่อไหมไม่ต่อไม่เป็นไรคุณผู้ชมนะ เอาหน่อยวะร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งก็ตังนะเว้ยเพื่อนทำเป็นเล่นไปเติมเล่นจริงนะครับผมนะคุณผู้ชมนะเติมเล่นจริงแล้วก็เสียจริงนะแต่คลิปเสียไม่ได้ลงนะครับผมก็โดนไปหนักเหมือนกันนะ ยังไงเพื่อนยังไงอือหือ แล้วปุ๊บ แล้วมาบอกว่าคอมเมนต์ปากแซบเยอะ โคตรแซบอ่ะคุณผู้ชมถามจริงหรือเปล่า อืม แล้วปุ๊บ เหลือเชื่อมันสุดท้ายเอาหน่อยลูกเอาหน่อยคูณยี่สิบเก้าแล้วเป็นคูณสี่สิบเอ็ดไปแล้วยังไงโอ้โห เสียดายคุณผู้ชม เสียดายอ่ะแต่ลั่นมาที่ห้าร้อยยี่สิบสองบาทก็เฟี้ยวอยู่นะ หกร้อยห้าสิบเจ็ดบาทกับไม้นี้คุ้มๆไปหนึ่งดอกแล้วปึ๊บ เอาอีกหนึ่งดอกคุณผู้ชมแบบต่อเนื่องอีกสิบหมุนเอาอ่ะเข้าฟรียี่สิบสองหมุนเฟี้ยวจัดคุณผู้ชมแบบต่อเนื่อง มาเลยครับผมมาเลย มาเลยลูก มาเลย ปั๊บงาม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  งามงาม แล้วยังไงเพื่อน แล้วยังไงเพื่อน ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนทุนน้อยทุกคนเลยนะครับผมนะ ขอให้บวกกันทุกคนเลยนะครับผมแต่แอดแนะนำให้ไปทีละสิบหมุนนะคุณผู้ชมนะ ไม่ต้องไปทีละเยอะครับผมจะได้รู้ว่ามันจ่ายหรือที่เบ็ดเท่าไหร่หรือไม่จ่ายนะ ไม่ใช่ว่าดันทุลังไปทีละสามสิบหมุนห้าสิบหมุนเนี่ยไม่เอานะเพื่อนเออแล้วมาหัวร้อนเม้นไม่แตกเนี่ยไม่เอานะ ลั่นมาที่ห้าร้อยบาทครับผมนะสายทุนน้อยของเราก็ยังรอดอยู่กับเพอร์ซิอุสยังไง เอาต่อคูณยี่สิบสองไปแล้วแล้วไหสวยๆไหทองคำเพื่อนไหทองคำเออ งามงามอารมณ์ดีว่ะ ไม่ต้องลุ้นเยอะคุณผู้ชมไม่ต้องลุ้นเยอะบางวันอีกกว่าจะบวกแทบเจ๊งนะจะบอกให้ เออยังไงเพื่อนเอาเอาต่อแล้ว มันจ่ายไม่สุดแต่คูณเยอะจัดคุณผู้ชม แล้วสองหมุนสุดท้ายสักลั่นไปอีกสักดอกแน่นๆอีกสักดอกแน่นๆแล้วคูณสามสิบหกมาสวยๆละโอ้โห สี่สิบบาท หมุนสุดท้ายเอาหน่อยลูกหมุนสุดท้ายโอ้โหไม่มี เอ แถวสามอ่ะคุณผู้ชมเสียดายนะ ก็เฟี้ยวอยู่ก็ถือว่าเฟี้ยวอ่ะเออมาเถอะว่ะแล้วเอาสะบัดยาวๆตาม step เขาแหละเขาจ่ายแล้วเขาก็ดูดคืนเป็นเรื่องปกติคุณผู้ชม แต่ถ้าดูดยาวๆก็ไม่ไหวนะ bet ห้าสิบไปสิบหมุนนะครับผมนะ ไปสวยๆคิวไปงามๆแล้วไหมาอืมสวยๆแน่นๆแล้วไหลไหมโอ้โห ลั่นไปที่เปิดมาสวยๆหนึ่งพันหกสิบห้าบาทคุณผู้ชมถือว่าเปิดมาดีนะคุณผู้ชมนะ ก็มีบวกมีลบกันไปบ้างนะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าบวก ก็ยังถือว่าได้นะ เออไม่ขี้เหร่ว่ะไม่ขี้เหร่วันนี้ ยังไงเพื่อน เอาหน่อยลูกรักเอาหน่อยเอาหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมไป ไปกันต่อ ไปกันต่อไปลองหมุนมือดูดิอืมนิ้วพระเจ้านี่มันนิ้วพระเจ้า ลั่นไปที่ พันเก้าสิบบาทคุณผู้ชมนี่มันนิ้วพระเจ้าชัดๆไปลุยเพื่อนลุยต่อ คุณสี่มางามที่ เอ แล้วไหลไหมโอ้โหไม่ไหลคุณผู้ชม เออเอาหน่อยปะเอาหน่อยว่ะ อืมนี่แหละนิ้วพระเจ้านี่แหละนิ้วพระเจ้าพันสองไปแล้ว คูณสิบสามไปแล้วยังไง ลั่นไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบบาทครับผมเดี๋ยวจัดปัดเศษดิรออะไรคุณผู้ชมใครจะอยู่ก็อยู่แอดไม่อยู่แน่นอนทุนร้อยหนึ่งบวกมาห้าพันขนาดนี้ ปัดเศษไปปัดเศษไปก็เรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมนะ ได้เล็กได้น้อยก็ถือว่าบวกแล้วคุณผู้ชมนะจะบวกเล็กบวกน้อยก็ถือว่าบวกนะปกติร้อยหนึ่งบวกพันหนึ่งก็ควรจะเลิกแล้วคุณผู้ชมแต่ทำคลิปเอาให้สุดหน่อยวะนะ <laughs> ก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องแนวทางสล็อตของเราด้วยคุณผู้ชมสำหรับเว็บค่ายที่ยังเล่นก็อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายจ้า